สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาลองหยุดพักใจสักนิดนะครับ แล้วถามตัวเองเบาๆว่า เราเคยเหนื่อยไหมครับ เพราะพยายามจะเอาชนะคนอื่น บางทีเราตั้งใจทำงานก็อยากทำให้ดีกว่าคนอื่น บางทีเรามีของใช้ มีบ้าน มีรถ ก็อดเปรียบเทียบกับคนรอบข้างไม่ได้ บางครั้งแม้แต่การพูดคุยธรรมดาธรรมดาก็ยังเหมือนการแข่งขัน ใครจะเหนือกว่า ใครจะคมกว่า ใครจะดูดีกว่า ฟังดูแล้วมันเหมือนชีวิตเรากำลังอยู่ในสนามแข่งตลอดเวลาเลยนะครับ แข่งงาน แข่งฐานะ แข่งความสำเร็จ แข่งคำพูด แม้กระทั่งแข่งความสุขกัน แล้วพอแข่งมากๆเข้าจริงๆ ใจเราก็เหนื่อยใช่ไหมครับ เหนื่อยเพราะไม่มีวันจบสิ้น เพราะต่อให้เราชนะวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะมีใครสักคนที่เหนือกว่าอีกอยู่ดี แต่ถ้าเราลองหยุดสักนิด แล้วหันกลับมาดูใจตัวเองให้ดีๆ เราจะพบว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การเอาชนะคนอื่นเลยครับ แต่คือการชนะใจตนเอง พอเราพูดถึงคำว่าเอาชนะ ในใจของหลายๆคนมักจะคิดถึงภาพการต่อสู้ การแข่งขัน หรือไม่ก็การที่เราจะต้องเหนือกว่าคนอื่นถูกไหมครับ ในทางโลกหรือที่เราเรียกว่าโลกี การเอาชนะคนอื่นดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่สังคมให้คุณค่า เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า ต้องสอบให้ได้ที่หนึ่ง ต้องทำงานให้ดีกว่า ต้องมีชื่อเสียงมากกว่า ต้องรวยกว่า ต้องเด่นกว่า ใครทำได้มากกว่า คนนั้นก็ถูกมองว่าผู้ชนะ แต่เราลองสังเกตดูดีๆนะครับ การเอาชนะคนอื่นแบบนี้มันมีวันสิ้นสุดไหม เราชนะครั้งหนึ่ง ไม่นานก็มีใครสักคนที่เหนือกว่าอีก เราชนะในการทำงาน อีกไม่นานก็มีคนใหม่ที่เก่งกว่า เราชนะด้วยฐานะ อีกไม่นานก็มีใครรวยกว่ามากขึ้น พอเปรียบเทียบไปเรื่อยๆ ใจเราก็ไม่เคยได้พักเลยครับ เพราะโลกใบนี้ไม่เคยหยุดหมุน และจะมีใครบางคนที่เหนือกว่าเราเสมอ ดังนั้นนะครับ การเอาชนะคนอื่นในแบบโลกี มันจึงเต็มไปด้วยความเหนื่อย ความกดดัน และท้ายที่สุดก็มักลงเอยด้วยความทุกข์ เพราะมันไม่ยั่งยืนเลยครับ ลองสังเกตดูสิครับ เวลาที่เราแข่งขันกับคนอื่นได้ชัยชนะจริงๆ ความสุขที่เกิดขึ้นมันก็อยู่แค่ชั่วคราว เดี๋ยวพอเจอคู่แข่งคนใหม่ ความกังวลก็กลับมาอีก เดี๋ยวพอมีคนเก่งกว่าเรา ความทุกข์ก็วนกลับมาอีก เหมือนเรากำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีเส้นชัย เหนื่อยไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้จะถึงจุดพอเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราลองหันกลับมามองอีกมุมหนึ่งครับ พระพุทธเจ้าทรงเรียกสิ่งนี้ว่า โลกุตระ คือการชนะภายในใจตนเอง อันนี้แตกต่างออกไปเลยจริงๆ เพราะการเอาชนะใจตนเองไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งกับใครเลย ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะเหนือกว่าคนอื่น หรือใครจะด้อยกว่าเรา แต่ทั้งหมดมันอยู่ที่ใจเราครับ ว่าเราจะรู้เท่าทันสิ่งเล็กๆในใจเราได้ไหม เช่น ความโกรธที่แวบขึ้นมา ความอยากที่ทำให้เราวิ่งตามไม่หยุด ความอิจฉาที่บั่นทอนความสุข หรือแม้แต่ความเกียจคร้านเล็กๆ ที่ดึงเราให้ถอยหลัง นี่แหละครับ คือศัตรูที่แท้จริงของเราเอง ลองยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพนะครับ เรื่องกีฬา ในสนามแข่งทุกคนอยากชนะคู่ต่อสู้ แต่ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่คู่แข่งครับ ศัตรูที่แท้จริงคือใจของเราเอง ถ้าใจเรายอมแพ้ต่อความขี้เกียจ ไม่ฝึกซ้อม ไม่พยายาม ต่อให้คู่แข่งอ่อนแอแค่ไหน เราก็แพ้อยู่ดี แต่ถ้าเราชนะใจตนเองได้ ฝึกซ้อมต่อเนื่อง ใจมีวินัย แม้บางครั้งแพ้การแข่งขัน แต่จริงๆ เราชนะไปแล้ว เพราะเราชนะใจตนเอง เรื่องการงาน หลายครั้งเรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนัก เพราะใจเรามุ่งอยากจะเหนือกว่าคนอื่น อยากให้ผลงานของเราดูดีที่สุด แต่ถ้าเรามองลึกๆจริงๆ งานก็คือสนามธรรมะครับ เป็นพื้นที่ให้เราได้ฝึกใจ ฝึกความอดทน ฝึกความตั้งมั่น และฝึกปล่อยวางต่อคำวิจารณ์ ถ้าเราทำได้ งานทุกชิ้นจะกลายเป็นบทฝึกฝนมากกว่าจะเป็นเวทีแข่งกับใคร เรื่องความสัมพันธ์ อันนี้ใกล้ตัวที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะกับครอบครัวหรือคู่รัก หลายครั้งความทะเลาะเกิดขึ้น เพราะต่างฝ่ายต่างอยากชนะ เรารู้สึกว่าถ้าอีกฝ่ายยอมเราจะมีความสุข แต่ลองสังเกตดูดีๆ พอเราชนะจริงๆ ความสุขกลับไม่เกิดครับ ตรงกันข้ามใจกลับหนักขึ้นอีก เพราะมันเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง ความค้างคา แต่ถ้าเราชนะใจตนเองได้ หยุดที่จะโต้ หยุดที่จะยุดเอาชนะ สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีเลยก็คือ ความสงบ ความสัมพันธ์ก็เบาลง ใจเราก็โปร่งขึ้น นี่แหละครับ ความต่างที่ชัดเจนระหว่างการเอาชนะภายนอกกับการเอาชนะภายใน การชนะคนอื่นมันเป็นเพียงความสุขชั่วคราว เหมือนเปลวไฟที่สว่างวาบเดียวแล้วก็ดับ แต่การชนะใจตนเองมันคือความสงบที่มั่นคง ยั่งยืนและอยู่กับเราได้จริงครับ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสเอาไว้ชัดเจนครับว่า ชนะตนเองนั้นประเสริฐกว่าชนะผู้อื่นทั้งปวง ประโยคสั้นๆนี้ จริงๆแล้วเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตเลยนะครับ แล้วทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าคำว่าชนะใจตนเอง จริงๆแล้วหมายถึงอะไร มันต้องเป็นเรื่องใหญ่โต ต้องบรรลุธรรมขั้นสูง ต้องละกิเลสละสังโยชน์ให้หมดสิ้นใช่ไหม ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปครับ การชนะใจตนเองมันเริ่มต้นได้จากเรื่องเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ เรื่องที่เกิดขึ้นในใจเราทุกวันนี่แหละ เช่น เวลาที่ความโกรธเกิดขึ้น ปกติแล้ว เวลาโกรธเรามักเผลอปล่อยให้มันไหลออกมาเป็นคำพูดรุนแรง เป็นท่าทีที่ทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าในจังหวะนั้นเราหยุดได้สักนิด หายใจลึกๆสักครั้ง แล้วบอกตัวเองว่า ไม่ เราจะไม่ตามใจความโกรธ ตรงนั้นแหละครับ คือชัยชนะเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ หรือเวลาที่ความอยากเกิดขึ้น เราอยากได้อะไรบางอย่างมาก ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่จำเป็น ไม่เหมาะ ไม่ควร แต่ความอยากมันกระซิบในใจว่า เอาเถอะ เอามาเถอะ เดี๋ยวจะสบายใจ ถ้าเรารู้ทันแล้วบอกตัวเองว่า ไม่ แค่นี้ก็พอแล้ว ชัยชนะเล็กๆแบบนี้มีค่ามากกว่าการเอาชนะใครๆภายนอกเสียอีกครับ แม้แต่ความอิจฉาเล็กๆที่ผุดขึ้นในใจ เวลาเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดีกว่า ประสบความสำเร็จกว่า ถ้าเรารู้ทันแล้วเลือกที่จะยินดีแทนเขา แทนที่จะหมักหมมความน้อยใจในใจตัวเอง นั่นก็คือการชนะใจตนเองเหมือนกัน เห็นไหมครับว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เวทีใหญ่ ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือรางวัลใดๆ แต่มันอยู่ในสนามเล็กๆ ที่ชื่อว่าใจของเรา และทุกครั้งที่เรารู้ทันใจได้ ทุกครั้งที่เราตัดสินใจไม่ตามใจกิเลส นั่นแหละครับ คือการชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่หลายคนต้องเจออยู่บ่อยมากเลย ก็คือความขี้เกียจครับ เราทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่า อะไรคือสิ่งที่ควรทำอะไรคือสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง แต่พอถึงเวลาใจก็มักจะกระซิบว่า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ วันนี้เหนื่อยขอเลื่อนออกไปก่อนก็แล้วกัน นี่แหละครับ คือสนามรบที่แท้จริง ไม่ใช่สนามที่เราต้องไปต่อสู้กับใคร แต่เป็นสนามที่เราเผชิญกับใจของตัวเองทุกวัน ถ้าเราลองลุกขึ้นมาสู้กับความขี้เกียจนั้นได้ แม้เพียงเล็กน้อย เช่น แค่ลุกขึ้นมานั่งสมาธิสักห้านาที หรือเลือกที่จะตื่นเช้าไปทำงานด้วยใจที่ตั้งมั่น นั่นก็คือชัยชนะแล้วครับ มันอาจจะดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่น แต่ในใจเรานั่นคือการก้าวข้ามกำแพงใหญ่ เพราะการที่เราชนะใจตนเองได้แม้เพียงเล็กน้อย มันจะค่อยๆสร้างพลังให้เราแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้สร้างความเหนื่อยล้าเหมือนการเอาชนะคนอื่น แต่มันสร้างความสุข ความมั่นใจ และความเบาสบายในใจเราแทนครับ หรือแม้แต่ความฟุ้งซ่าน เวลาที่เรานั่งทำสมาธิ ใจก็มักจะวิ่งไปโน่นมานี่ คิดเรื่องงานเรื่องบ้าน เรื่องคนเรื่องอดีต เรื่องอนาคต บางทีแค่นั่งไม่กี่นาที ใจก็พาเราไปท่องโลกทั้งใบแล้วครับ ตรงนี้เองสำคัญมาก เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้ใจมันหยุดคิด ไม่ต้องไปกดมันไว้ เพราะยิ่งบังคับ ใจก็ยิ่งดิ้น สิ่งที่ทำได้คือรู้ทัน เพียงแค่เรารู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ใจเผลอคิดไปแล้วนะ แล้วค่อยๆ กลับมารู้ที่ลมหายใจของเราอีกครั้ง การกลับมาได้หนึ่งครั้ง ก็คือการชนะใจตัวเองหนึ่งครั้ง ไม่ต้องรอให้สงบสนิท ไม่ต้องรอให้ปราศจากความคิดเลยทีเดียว แต่แค่เรารู้ทันและกลับมาได้ นั่นก็คือชัยชนะแล้วครับ เพราะจริงๆ แล้วครับ สนามรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ข้างนอก ไม่ได้ที่การแข่งขันกับใคร ไม่ได้ที่การเอาชนะคนอื่น แต่มันอยู่ที่ใจเราเองนี่แหละครับ การจะเอาชนะคนอื่น บางครั้งก็อาศัยเพียงแรงกาย อาวุธ หรือกลยุทธ์ภายนอก แต่การจะเอาชนะใจตนเอง ต้องอาศัยทั้งสติที่รู้ทัน ปัญญาที่เข้าใจ และความเพียรที่มั่นคง ซึ่งการต่อสู้ที่ละเอียด ลึก และท้าทายกว่ามาก และนี่เองครับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า การชนะตนเองนั้นเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ และไม่มีใครสามารถมาแย่งชิงไปได้เลย ชัยชนะนี้ไม่ต้องการรางวัล ไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่รางวัลที่แท้จริงคือความสงบ ความเบา และความอิสระในใจเราเองครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ถึงแม้จะมีชัยชนะในสงครามหมื่นครั้งหมื่นศึก ก็ยังไม่ประเสริฐกว่าการชนะตนเองเพียงครั้งเดียว ลองฟังดูดีๆนะครับ ประโยคสั้นๆนี้สะเทือนใจมากจริงๆ เพราะถ้าเรามองตามโลกี คนที่ชนะสงครามใหญ่ๆได้ มักจะถูกยกย่องว่าเป็นผู้กล้าหาญ เป็นวีรบุรุษ มีอำนาจ มีชื่อเสียง แต่พระพุทธเจ้ากลับบอกว่า แม้จะชนะศึกนอกตั้งหมื่นครั้งหมื่นครา ก็ยังไม่ประเสริฐกว่าการชนะใจตนเองเพียงครั้งเดียว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าศึกภายในใจนี่แหละครับ คือศึกที่แท้จริง เป็นศึกที่ละเอียด ซ่อนเร้น ไม่มีใครมองเห็น แต่ทุกคนล้วนต้องเผชิญในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นศึกกับความโกรธที่ลุกขึ้นมาเมื่อถูกกระทบ ศึกกับความอยากที่คอยกระซิบให้ตามใจตัณหา ศึกกับความอิจฉาที่ทำให้ใจร้อนรุ่มเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี ศึกกับความเกียจคร้านที่ฉุดรั้งไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า หรือศึกกับความฟุ้งซ่านที่ทำให้ใจเราหลุดลอยอยู่ตลอดเวลา นี่คือสนามรบภายในใจของเราทุกคนครับ สนามรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะไม่มีใครสู้แทนเราได้ และถ้าเราแพ้ศึกนี้ ต่อให้มีชัยชนะภายนอกมากแค่ไหน ใจก็ยังไม่พบความสงบสุขอยู่ดี แต่ถ้าเราสามารถชนะใจตนเองได้แม้เพียงครั้งเดียว ไม่ว่าจะเป็นการหยุดโกรธ หยุดอยาก หยุดอิจฉา ลุกขึ้นมาสู้กับความเกียจคร้าน หรือดึงใจกลับจากความฟุ้งซ่าน นั่นแหละครับ คือชัยชนะที่แท้จริง เป็นชัยชนะที่ประเสริฐ และไม่มีใครมาพรากไปได้เลย มีเรื่องหนึ่งในพุทธกาลที่น่าสนใจมากครับ ครั้งหนึ่ง พระอริยสาวกรูปหนึ่งเดินบิณฑบาตอยู่กลางเมือง ก็มีคนหยาบช้าเข้ามาด่าท่านด้วยถ้อยคำรุนแรง ใครได้ฟังก็คงโกรธแทน แต่สิ่งที่ท่านทำก็คือ ท่านยืนนิ่ง ไม่ตอบโต้ ไม่โกรธเคือง รับฟังด้วยใจที่สงบ ภิกษุอื่นๆมาเห็นเข้าก็แปลกใจมาก พอภายหลังมีโอกาสจึงถามท่านว่า เหตุใดท่านไม่โกรธไม่โต้ตอบเลย ท่านตอบอย่างน่าคิดว่า เพราะไฟแห่งความโกรธนั้น ถ้าเรารับเข้ามา มันก็เผาใจเราเอง แต่ถ้าเราไม่รับ ไม่ตามไป ไฟนั้นก็ไม่อาจไหม้ใจเราได้ นี่แหละครับ คือตัวอย่างของการชนะใจตนเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีความรู้สึกนะครับ ความโกรธเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่สิ่งที่แตกต่างคือ ท่านเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ด้วยการมีสติรู้เท่าทัน แล้วปล่อยวาง ไม่โต้ตอบกลับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าวันนั้นท่านตอบโต้กลับไป ก็คงจะกลายเป็นการเถียงกัน เสียงดังกัน สุดท้ายใจของทั้งสองฝ่ายก็ร้อนทั้งคู่ แต่เพราะท่านชนะใจตนเองได้ ความสงบจึงเกิดขึ้นทันที และความสงบนั้นยังแผ่ขยายไปถึงผู้คนรอบข้างด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้ามักย้ำอยู่เสมอว่า การฝึกชนะใจตนเองคือการฝึกที่สูงสุด ถ้าหันกลับมามองในชีวิตประจำวันของเราเองก็เหมือนกันครับ บางครั้งเราเจอคำพูดไม่ดี เจอการกระทำที่ขัดใจ ถ้าเราตอบกลับด้วยอารมณ์ ผลก็คือไฟจะลามไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราหยุดใจได้ครั้งเดียว ไม่โต้ตอบด้วยโทสะ นั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะใครทั้งโลก การชนะใจตนเองฟังดูเหมือนเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องเข้าป่าต้องบวชต้องฝึกสมาธิอย่างเข้มข้นจึงจะทำได้ แต่ความจริงแล้วการชนะใจตัวเองมันเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ อย่างแรกเลย เริ่มตั้งแต่เช้าเลยครับ เวลาเสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ใจเรามักจะบอกว่าขอนอนต่ออีกนิด ยังไม่อยากลุกเลย ถ้าเรายอมตามใจแบบนี้ทุกวัน เราก็เหมือนแพ้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ถ้าวันไหนเราเลือกที่จะลุกขึ้นมาได้ทันที แม้มันจะยากในตอนแรก ใจอาจจะต้านอยู่บ้าง แต่ถ้าเราทำได้ ตรงนั้นแหละครับ คือชัยชนะเล็กๆของวัน บางทีหลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้มันสำคัญตรงไหน แต่จริงๆแล้วนี่แหละครับคือการฝึกใจ เพราะการสู้กับความขี้เกียจในตอนเช้า มันไม่ใช่แค่การตื่นขึ้นมาเท่านั้น แต่มันคือการสอนใจให้เข้มแข็ง ให้มีวินัย ให้พร้อมสู้กับศึกอื่นๆในวันนั้นด้วย พูดง่ายๆคือ ถ้าเราเริ่มวันด้วยการชนะใจตนเอง แม้เพียงเรื่องเล็กๆ อย่างการลุกจากที่นอน ทั้งวันนั้นใจเราก็จะมีพลังขึ้นมาทันที อย่ามองข้ามนะครับ การลุกตื่นตอนเช้าไม่ใช่แค่การตื่นไปทำงานหรือไปเรียน แต่มันคือการเริ่มต้นวันด้วยชัยชนะเล็กๆ ที่จะทำให้ใจเราแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
อย่างที่สองคือการมีสติรู้ทันอารมณ์ครับ ในชีวิตประจำวันของเรามักจะมีเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้หงุดหงิดได้ง่ายมากเลยนะครับ บางทีรถติดอยู่บนถนนนานๆ บางทีมีใครพูดจาไม่ถูกใจ หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยในบ้านที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไร แต่กลับทำให้ใจเราปั่นป่วน เวลาที่ความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความไม่พอใจแบบนี้มันเกิดขึ้น ถ้าเราเผลอตามใจอารมณ์ทันที พูดออกไปแรงๆ ทำออกไปแรงๆ ผลลัพธ์ก็มักจะตามมาด้วยความเสียใจ ทั้งของเราเองและของคนรอบข้าง แต่ถ้าเรามีสติหยุดได้สักนิดครับ ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องรีบทำอะไร เพียงแค่หายใจลึกๆเข้าไป สองสาม ครั้ง เท่านี้ก็เปลี่ยนผลลัพธ์ได้มหาศาลแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะเมื่อเราหยุดทัน ใจเราจะไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ เราไม่ถูกความโกรธลากไปในทางที่เสียหาย แต่เรากลับมีพื้นที่ว่างเล็กๆ ให้ใจได้เลือกใหม่ ว่าเราจะตอบโต้ด้วยความรุนแรง หรือจะเลือกความสงบแทน จริงๆ แค่หยุดหายใจลึกๆ นี่แหละครับ คือการชนะใจตัวเองแล้ว เพราะเราไม่ยอมแพ้ต่อกระแสอารมณ์ที่พุ่งเข้ามาแรงๆ เราเลือกที่จะเป็นผู้คุมใจ ไม่ใช่ปล่อยให้ใจคุมเรา และทุกครั้งที่เราทำได้แบบนี้นะครับ ความสงบก็จะเกิดขึ้นในใจทันที เหมือนเราได้เอาชนะศึกเล็กๆ ในสนามรบภายในใจ ซึ่งมีค่ามากกว่าชัยชนะใดๆภายนอก
อย่างที่สามคือการฝึกสมาธิครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าสมาธิก็มักจะรู้สึกว่ามันยาก เหมือนต้องนั่งนานๆ หลายชั่วโมง ต้องเข้าฌาน ต้องมีเวลามากถึงจะทำได้ แต่ความจริงแล้วไม่จำเป็นเลยครับ การฝึกสมาธิจริงๆ เริ่มได้จากเพียงช่วงเวลาสั้นๆ บางทีอาจจะเป็นแค่ ห้า นาที หรือแม้แต่ หนึ่ง นาทีก็ยังมีค่า เพียงแค่เราหลับตาเบาๆ แล้วหันกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกของเรา หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็กำหนดรู้ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องไปเพ่งอะไร แค่รู้สึกตามธรรมชาติ ตอนแรกใจอาจจะยังฟุ้งซ่าน คิดนู่นคิดนี่ วิ่งไปหาสารพัดเรื่อง แต่ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราจะต้องหยุดความคิดให้ได้ทันที แต่คือทุกครั้งที่เรารู้ว่า อ้อ ตอนนี้ใจเผลอคิดไปแล้วนะ แล้วเราค่อยๆพากลับมาที่ลมหายใจ นั่นแหละคือการชนะใจตนเองแล้ว
และถ้าเราทำบ่อยๆนะครับ ใจเราจะเริ่มคุ้น เริ่มสงบง่ายขึ้นทีละน้อย ไม่ใช่เพราะเราไปบังคับให้มันสงบ แต่เพราะใจมันคุ้นกับการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน นี่แหละครับ การฝึกสมาธิที่แท้จริง ไม่ต้องรอมีเวลาว่างยาวๆ ไม่ต้องนั่งนานเป็นชั่วโมง เพียงใช้เวลาสั้นๆ ที่มีอยู่ในแต่ละวัน เราก็ค่อยๆ ฝึกชนะใจตนเองได้แล้ว และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ การชนะใจตนเองไม่ใช่การไปบังคับใจให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะถ้าเราไปบังคับเมื่อไหร่ ใจก็จะตึง เครียด และยิ่งดิ้นรนมากขึ้นไปอีก แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือ แค่รู้ทันใจของตัวเองครับ เช่น เวลาที่โกรธก็เพียงแค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ใจโกรธนะ เวลาที่อยากได้อะไรมากๆ ก็แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ใจมันกำลังอยากนะ หรือเวลาที่นั่งสมาธิแล้วฟุ้งซ่าน ก็เพียงบอกกับตัวเองว่า อ๋อ ใจมันเผลอคิดไปแล้วนะ แค่รู้เท่าทันแบบนี้ ใจเราก็จะค่อยๆคคลายลงเอง เหมือนเราปล่อยเชือกที่เคยตึงให้ผ่อนลงทีละน้อย ไม่ต้องไปดึง ไม่ต้องไปตัด แต่เพียงแค่รู้เท่าทัน มันก็คลายแล้ว ทุกครั้งที่เรารู้ทันได้ นั่นคือการชนะใจตนเองครั้งหนึ่ง ทุกครั้งที่เราหยุดความเผลอได้ นั่นคือเรากำลังสะสมพลังใจขึ้นมาอีกหนึ่งก้าว และถ้าเราฝึกบ่อยๆ จากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้า การรู้ทันอารมณ์ หรือการกลับมารู้ลมหายใจ ใจเราจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นทีละน้อย จนถึงวันที่ต้องเผชิญกับเรื่องใหญ่ๆ เราก็จะรับมือได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวง่ายๆ อีกต่อไป นี่แหละครับ พลังของการชนะใจตนเองที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการกดข่มหรือบังคับใจ แต่มาจากการฝึกสติ รู้เท่าทัน และค่อยๆ ปล่อยวาง เมื่อเราค่อยๆ ฝึกชนะใจตนเองจากเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน สิ่งที่จะตามมาทันทีเลยก็คือ ใจเราเริ่มเบาครับ เพราะเวลาที่เราไม่ต้องไปแข่งกับใคร ไม่ต้องคอยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ไม่ต้องคอยกดดันว่าเราต้องเหนือกว่าต้องดีกว่า ใจมันก็เหมือนได้ปลดภาระที่หนักออกไป ลองนึกภาพนะครับ บางทีแค่เราเดินไปเห็นเพื่อนบ้านซื้อของใหม่ ได้บ้านใหม่ รถใหม่ หรือดูเหมือนชีวิตเขาก้าวหน้ากว่าเรา ถ้าใจเรายังเต็มไปด้วยการเปรียบเทียบ มันก็จะเกิดทุกข์ทันที ความคิดจะผุดขึ้นว่าทำไมเขามีแล้วเรายังไม่มี ทำไมเขาดีกว่าเรา แล้วใจเราก็หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราฝึกชนะใจตนเองได้ เราจะมองสิ่งเหล่านั้นอย่างเป็นกลาง บางทีแทนที่จะอิจฉาเรากลับยินดีแทนเขาด้วยซ้ำ เพราะเรารู้แล้วว่าความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมีมากกว่าใคร แต่ขึ้นอยู่กับว่าใจเรามีความสงบมากแค่ไหน และทันทีที่ใจวางการเปรียบเทียบลงได้ มันก็เบา มันก็โปร่ง มันก็สบาย เราจะเห็นเลยครับว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การสะสม ไม่ได้อยู่ที่การแข่งขัน แต่มันอยู่ที่ใจที่ไม่ถูกบีบ ไม่ถูกกดดัน นี่แหละครับ ผลลัพธ์แรกที่ชัดเจนที่สุดของการชนะใจตนเอง คือใจเราจะเริ่มเบา ไม่แบก ไม่ทุกข์ไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น
ผลลัพธ์ที่สองคือ ความสุขสงบจากภายใน นี่แหละครับ ความสุขที่แท้จริง เพราะมันไม่ขึ้นอยู่กับการมีหรือการไม่มี ไม่ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งรอบตัวจะสมบูรณ์แบบแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับใจที่รู้จักพอและรู้จักวาง เมื่อใจเรารู้จักพอ ใจเราก็ไม่เร่าร้อน เมื่อใจเรารู้จักวาง ใจเราก็ไม่หนัก เราจะเริ่มค้นพบว่า ต่อให้สิ่งรอบตัวไม่เป็นดั่งใจ ต่อให้ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง ใจเราก็ยังสงบได้ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอก แต่มันอยู่ที่ใจที่ไม่ถูกกิเลสลากไป ลองนึกภาพดูนะครับ คนที่ต้องคอยเอาชนะคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เขาอาจจะยิ้มกว้างเวลาที่ตัวเองชนะ แต่ลึกๆในใจนั้นกลับเต็มไปด้วยความกังวลว่า แล้วพรุ่งนี้ฉันจะยังชนะได้อยู่หรือเปล่า ความสุขแบบนี้จึงเป็นเพียงเงื่อนไขชั่วคราว สุขไม่นานแล้วก็กลายเป็นทุกข์ซ้ำ ในขณะที่คนที่ฝึกชนะใจตนเองได้ เขาอาจจะไม่ได้ยิ้มเพราะเหนือกว่าใคร แต่เขายิ้มเพราะใจเขาสงบ ยิ้มเพราะใจเขาเบา ไม่แบก ไม่กังวล และนั่นคือรอยยิ้มที่ออกมาจากความสุขจริงๆ นี่แหละครับ ความสุขที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว เพราะมันเกิดขึ้นจากข้างใน ไม่ใช่จากข้างนอก และผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดก็คือ นี่แหละครับ ความสุขที่ยั่งยืนกว่าการชนะในแบบโลกโลก การชนะคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในการแข่งขัน การงาน หรือแม้แต่การโต้เถียง มันให้สุขก็จริง แต่เป็นสุขชั่วคราว เหมือนเปลวไฟที่ลุกสว่างแค่ชั่วแวบเดียวแล้วก็ดับลง ทิ้งไว้เพียงความมืด ความเหนื่อย และความกังวล แต่ความสุขจากการชนะใจตนเองนั้นต่างออกไปครับ มันเหมือนแสงเทียนที่สว่างอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่สว่างจ้า ไม่ฉูดฉาด แต่กลับอบอุ่น สงบ และอยู่กับเราได้นาน นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องการชนะใจตนเองว่า เป็นชัยชนะที่แท้จริง เพราะไม่มีใครมาแย่งไปได้ ไม่มีใครมาลบล้างได้ และไม่ขึ้นอยู่กับโลกภายนอกว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ชัยชนะภายในนี้เป็นสิ่งที่อยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าจะเผชิญสถานการณ์แบบไหน ใจก็ยังตั้งมั่น สงบ และไม่หวั่นไหว และนี่เองครับ คือของขวัญที่เราจะได้รับทันที ตั้งแต่วันที่เราเริ่มฝึกเล็กๆน้อยในทุกๆวัน ใจเราเบาขึ้น ใจเราสงบขึ้น และค่อยๆสั่งสม จนกลายเป็นความสุขที่มั่นคง ยั่งยืนจริงๆ ทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่า จริงๆ แล้วชีวิตเราไม่ได้ต้องวิ่งแข่งกับใครเลย การชนะคนอื่น บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกดีอยู่บ้าง แต่เป็นแค่ความสุขชั่วคราว และมักตามมาด้วยความเหนื่อย ความกังวล แต่การชนะใจตนเองแม้เพียงเล็กน้อย กลับทำให้เราได้สัมผัสกับความสุขสงบที่แท้จริง และการชนะใจตนเองไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยครับ มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัวในแต่ละวันนี่เอง เช่น การตื่นเช้ามาสู้กับความขี้เกียจ การหยุดหายใจลึกๆ เวลาที่กำลังโกรธ หรือแม้แต่แค่รู้ทันใจตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้ใจฟุ้งซ่านนะ ทุกครั้งที่เรารู้ทัน นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่มีค่ามหาศาล พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ชนะตนเองประเสริฐกว่าชนะผู้อื่นทั้งตวง นี่คือคำสอนที่ไม่เคยเก่า ไม่ว่ากี่ร้อยกี่พันปีผ่านไป ก็ยังเป็นจริงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาชนะใครเลย แค่ค่อยๆฝึกใจ ค่อยๆชนะใจตนเองทีละนิด สะสมชัยชนะเล็กๆไปเรื่อยๆ แล้วเราจะพบว่าความสุข ความสงบ ความเบาใจ แท้จริงแล้วอยู่ในใจของเราเอง ถ้าใครได้ฟังแล้วรู้สึกเห็นด้วย หรือได้แรงบันดาลใจ ลองพิมพ์สาธุไว้ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการอนุโมทนาร่วมกันนะครับ หรือจะแชร์ประสบการณ์เล็กๆของตัวเอง ว่าเคยชนะใจตัวเองเรื่องไหนได้บ้าง ก็ยินดีมากๆเลยครับ สาธุ